ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่าข้อมูลส่วนบุคคลของคนไทย ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อที่ถูกแฮ็กออกไปโดยคนที่ใช้ชื่อว่านายเนียนั้นไปจากระบบหมอพร้อมแต่ว่าเมื่อช่วงบ่าย
อืม
มีการแถลงข่าวจากหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยตรงก็คือ ดี อี เอส นะคะรัฐมนตรี ดี อี เอส ยังไม่ยืนยันว่าหลุดไปจากหน่วยงานใดแต่ยอมรับค่ะว่ามีความบกพร่องเกิดขึ้นและยังไม่สามารถนำข้อมูลที่หลุดไปกลับคืนมาได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าตำรวจไซเบอร์สืบทราบตัวแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่านายเนียที่นำข้อมูลส่วนบุคคลของคนไทย ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อไปเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียรู้แล้วว่าเป็นใครยืนยันว่าเป็นทหารบกสังกัดหน่วยกำกับการขนส่งเป็นทหารชั้นประทวนยศนายสิบค่ะซึ่งศาลอนุมัติหมายจับแล้วส่วนจะมีผู้เกี่ยวข้องคนอื่นๆอีกหรือไม่ต้องสืบสวนต่อผบ.ตร.ยืนยันว่าข้อมูลที่หลุดออกไปนั้นเป็นข้อมูลจากแอปพลิเคชันหมอพร้อมและเจ้าหน้าที่ต้องสืบสวนขยายผลจากภรรยาของผู้ต้องหาซึ่งเป็นพยาบาลและทำงานโดยตรงเกี่ยวกับระบบหมอพร้อมส่วนกระแสข่าวที่ผู้ต้องหาใกล้ชิดกับนักการเมืองชื่อดังนั้นบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ค่ะ
ข้อมูลน่าจะเป็นข้อมูลจากหมอพร้อมนะครับก็เดี๋ยวคงรายละเอียดคงได้รับทราบช่วงบ่ายนะครับคงจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ
คือคือเป็นข้อมูลที่เราลงทะเบียนไปในหมอพร้อมเนี่ยแหละครับที่เขามาเผยแพร่ครับ
ก็น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะครับ ก็ภรรยาเขาก็เป็นอยู่ในทำงานเป็นใน ในด้านนี้อยู่แล้วนะ
พยา เป็นหมอเป็นพยาบาลเหรอ
ไม่ได้เป็นพยาบาลนะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลบอกว่ารัฐบาลมีมาตรการในการป้องกันข้อมูลนะครับแต่ยอมรับว่ายังมีช่องโหว่ กรณีแฮกเกอร์นายเนียรู้ตัวผู้ต้องหาแล้วอยู่ระหว่างนำตัวมาสอบสวนเบื้องต้นยังไม่ชัดเจนว่าข้อมูลหลุดมาจากหน่วยงานใดครับต้องนำตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำก่อนแล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ว่านำข้อมูลไปใช้ในรูปแบบใดและหลุดมาจากหน่วยงานใด นายชัยวุฒิกล่าวขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถดึงข้อมูลที่หลุดไปแล้วกลับมาได้และเตือนผู้ที่นำข้อมูลผู้อื่นไปใช้ถือว่ามีความผิดเช่นกันครับ
ซึ่งจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีข้อมูลอยู่ในหลายที่อยู่แล้วใช่ไหม เวลาไปติดต่อธุระอะไรต่างๆมันก็คงไม่ได้มีที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอ่ะมันมีหลายที่นะครับแล้วข้อมูลเราผมก็เชื่อว่า มันก็มีการรั่วไหลออกไปบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงมีเรื่องแก๊ง call center อะไรมาตลอดนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องผมก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนด้วยว่าเราไม่สามารถดึงกลับข้อมูลมาได้เพราะว่ามันมันหลุดไปแล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องให้พวกเราก็มีภูมิต้านทานนะครับก็คืออย่างเช่นเบอร์โทรแปลกไม่รับโทรมาข่มขู่มาหลอกลวงอะไรก็อย่าไปเชื่อพยายามมีสตินะครับ นั่นคือสำคัญที่สุดแล้วก็ เราก็จะพยายาม ดำเนินการตามมาตรการตามกฎหมายที่เรามีเนี่ย พี ดี พี เอ ให้ดีที่สุดนะครับในการให้ทุกหน่วยงาน มีมาตรการมีระบบที่ป้องกันข้อมูลของพวกท่านให้ได้ของประชาชนให้ได้นี่คือสำคัญที่สุด
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ครับบอกว่ารับเรื่องนี้มาตั้งแต่ สิบสี่ มีนาคมนะครับแล้วก็เริ่มสืบสวนตั้งแต่วันนั้นจนทราบตัวผู้ต้องหานะครับซึ่งมียศทหารเป็นจ่าสิบโทและไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อเทคโนโลยีเบื้องต้นออกหมายจับแล้วหนึ่งคนตั้งแต่วันที่สองเมษายนครับในข้อหาเปิดเผยข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในลักษณะทำให้ประชาชนตื่นตระหนก
ส่วนแรงจูงใจเชื่อว่าเป็นเรื่องบุคคลที่ต้องการแสดงออกอะไรบางอย่าง เพราะว่าที่ผ่านมาดูจากพฤติกรรมมีทั้งการข่มขู่แล้วก็ให้เวลา ซึ่งเจตนาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมตัวได้นะคะ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าจับได้แล้วนะยืนยันว่าตอนนี้ทั้งตัวผู้ต้องหาทั้งภรรยาที่เป็นพยาบาลกำลังหลบหนี แต่เชื่อว่าถ้ายังอยู่ในไทยก็มั่นใจว่าจะจับกุมได้อย่างแน่นอนค่ะ
ว่าที่ที่สามารถเป็นข่าวได้คือผมผมก็ยืนยันได้เลยว่า ผู้ต้องหาที่เราออกหมายจับเนี่ยเราเดิมเนี่ยเป็นเป็นเราคิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาแต่ตรวจสอบภายหลังก็คือก็เป็น เป็น จ่าสิบโทนะครับจ่าสิบโทนะครับส่วนสังกัดในภารกิจของหน่วยงานเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเทคโนโลยีเลยนะ ตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทางสธเนี่ยได้ทำหนังสือไปถึงต้นสังกัดแล้วในประเด็นที่หนึ่งก็คือถามว่ายังรับราชการอยู่หรือไม่ ประเด็นที่สองก็คือเราจะสอบถามว่าถ้ารับราชการอยู่ขอให้ส่งตัวมาให้เราเพื่อทำ
ขณะที่เพจ Drama Addict ค่ะนำข้อมูลที่อ้างว่าได้มาจากผู้เสียหาย ซึ่งเป็นผู้เสียหายใน เก้าหมื่นสามพัน รายชื่อที่ถูกนายเนียปล่อยข้อมูลนะคะ ตามข้อมูลพบว่ามีข้อความที่เขียนว่า สบส สี่สิบห้า บริเวณช่องที่อยู่ ซึ่งเขายืนยันว่าเป็นหน่วยงานรัฐแห่งเดียวที่เข้าไปกรอกข้อมูล จึงทำให้คาดเดาได้ว่าเป็นข้อมูลมาจากหน่วยงานใดค่ะ